สวัสดีครับสำหรับ Honda Civic FC นะครับวันนี้นัดหมายเข้ารับบริการอัปเกรดช่วงล่างครับเปลี่ยนโช้คอัพใช้งานในชีวิตประจำวันเลือกใช้เป็นชุดนี้ครับ MONROE รุ่น OE Spectrum นะครับตัวนี้จะเป็นโช้คอัพ standard อัปเกรดนะครับอะไหล่ในโช้คอัพเป็นส่วนควบทั้งหมดนะครับอย่างเช่นเบ้าโช้คกันกระแทกกันฝุ่นคู่หน้าคู่หลังครบนะครับโดยเฉพาะนะครับเบ้าโช้คด้านหลังนะครับเมื่อใช้งานมาเป็นเวลานานนะครับด้านในจะชอบแตกนะครับผมอันนี้เราเปลี่ยนให้ครบเลยนะครับผม สำหรับตัวโช้คอัพ MONROE OE Spectrum นะครับจะเป็นโช้คอัพ standard อัปเกรดเพิ่มความนุ่มหนึบนวลนะครับลดอาการโคลงเคลงย้วยส่ายสำหรับลูกค้าท่านนี้นะครับติดตั้ง MONROE ใช้งานแทนของเดิมนะครับที่มีการซึมนะครับชำรุดเสียหายเป็นโช้คอัพชุดเดิมนะครับที่ติดรถมาตั้งแต่ป้ายแดงนะครับวันนี้ได้โอกาสนะครับนัดหมายเข้ารับบริการนะครับเปลี่ยนโช้คชุดใหม่ใช้งานกันนะครับผมพร้อมบริการติดตั้ง set up และตั้งศูนย์ให้แบบครบจบในที่เดียวสำหรับพี่ลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจใช้งานรถยนต์นะครับรุ่นไหนปีไหนนะครับอยากเข้ารับบริการเปลี่ยนโช้คอัพรถยนต์ MONROE OE Spectrum หรืออยากได้บริการอื่นนะครับอย่างเช่นเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวต้องบำรุงช่วงล่างอัปเกรดระบบเบรกนะครับเรียนเชิญได้ที่ร้านยางเจริญรุ่งเรืองโทร 0865691915 ผมบุ๊กและทีมงานยินดีต้อนรับนะครับสวัสดีครับ